เฮ้ยเล่นทั้งวันแล้วปวดมือจังเลย
เล่นเยอะปวดมือไหม
ปวดมือมากเลยเนี่ยนั่งเอฟของฉ่ำเลย
อย่างนั้นเราต้องหาตัวช่วย
ทุกคนประสบปัญหาการปวดมือกันใช่ไหมคะทั้งจากการเอฟของ จากการเขียนงาน และจากการเล่นโทรศัพท์ เรามีผลิตภัณฑ์มาแนะนำค่ะ
คืออะไรอ่ะ
นี่เลย ลูกบีบยืดบริหารมือ
ว้าว
แล้วมันช่วย
อะไรคือลูกบีบยืดบริหารมือนะคะ ลูกบีบยืดบริหารมือ คือนวัตกรรมการออกกำลังกาย บริหารบริเวณกล้ามเนื้อมือและนิ้วมือค่ะ สามารถช่วยลดอาการปวดเกร็ง และอาการกล้ามเนื้อยึดได้ค่ะ โดยลูกบีบยืดบริหารกล้ามเนื้อมือของเรานะคะ สามารถพกพาได้สะดวก ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา และราคาย่อมเยาเพียง ยี่สิบ บาทต่อชิ้นเท่านั้นค่ะ
แล้วมันช่วยอะไรบ้างอ่ะ
เมนหลักในการผลิตสินค้าของเรานะคะ ในการคิดค้นนวัตกรรมของเรา สามารถช่วยบรรเทาอาการกล้ามเนื้อมืออ่อนแรงได้ ทั้งในวัยรุ่นอย่างเรา ในวัยผู้ใหญ่จนถึงวัยชราเลย แต่ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะคะ วัยเด็กก็สามารถใช้ได้เช่นกัน สามารถพัฒนากล้ามเนื้อมือมัดเล็ก ให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการใช้นะคะ ก็คือจับสองข้างแบบนี้ แล้วก็ยืด ยืด ยืดอย่างนี้ค่ะ หรือสามารถบีบ บีบ บีบก็ได้เช่นกันค่ะ
ดีเลย
ดีเลย เราจะได้ทั้งวัน
วิเราหายปวดมือเลยอ่ะ
เย้